ในเมื่อท่านอ๋องใช้ทหารสองฝั่งของแม่น้ำฮวงโหเช่นนั้นเงินก้อนนี้ก็ถือเป็น เบี้ยหวัดทหารที่แปดตระกูลมอบให้กับกองทัพของท่านอ๋อง แต่เงินก้อนนี้ มันเป็นจำนวนมากเกินไปจริงๆหากรถขนเงินถูกเข็นออกมาจะต้องวุ่นวายไปทั่วแน่นอน ขุนนางเหล่านั้นร้องเรียนฎีกาไม่กี่เล่มก็ไม่มีอะไรให้ต้องกลัวเพราะว่าถึงอย่างไรท่านอ๋องก็มีคุณงามความดีมากนักหากจะกลัวก็กลัวแต่คนบางคนยื่นมือออกมาเพราะว่าอยากได้ส่วนแบ่งต่างหากล่ะเช่นนั้นก็คงหมดความหมายดังนั้นข้าเลยคิดว่านำเงินสดพวกนี้ส่งไปยังเมืองหลวงแล้วก็แลกเป็นตั๋วเงินที่ร้านแลกเงินทั้งสี่ทั้งสะดวกแล้วก็หยิบมาใช้ง่ายถึงตอนนั้นท่านอ๋องเก็บไว้กับอกตนเองจะไม่ดีกว่าเหรอ
ฮึม ได้เช่นนั้นก็ไปเอามาเถอะต้องใช้เวลานานเท่าไหร่
นำเงินสดใส่รถส่งไปเมืองหลวงแล้วแลกเป็นตั๋วเงินจนสุดท้ายมาอยู่ในมือของท่านน่าจะประมาณสองเดือนได้ นี่เป็นการเดินทางทั้งวันทั้งคืนแล้วนะครับ
อืม
ท่านอ๋อง เชิญท่านอ่านดูนี่คือการลงนามของแปดตระกูลแห่งเหอตงในนี้มีตราประทับส่วนตัวบริจาคเงินยี่สิบสี่ล้านตำลึงมอบให้แก่เซินอ๋องใช้กระดาษนี้ส่งมอบให้แก่เซินอ๋อง หลังจากท่านอ๋องได้ตั๋วเงินมาแล้วก็ค่อยคืนใบกู้เงินแผ่นนี้มา
เรื่องนี้ข้าทำจริงไม่ได้หรอกกระดาษแผ่นบางๆเนี่ยจะมีค่ายี่สิบสี่ล้านตำลึงได้เหรออาศัยแค่มันก็จะให้ข้าปล่อยผู้เจ้าไป เจ้าเห็นข้าเป็นเด็กหรือไร
อ๋อท่านอ๋องท่านอย่าดูถูกกระดาษแผ่นบางๆนี้เชียวนะลีไปว่านจะจ่ายเงินจำนวนนี้ได้เหรอแปดตระกูลแห่งเหอตงเจริญรุ่งเรืองมาสามร้อยกว่าปีแล้วพูดถึงเรื่องความสามารถและชื่อเสียงจะอย่างไรก็ดีกว่าลีไปว่านอยู่นิดหน่อยบ้างแล้วนะ นอกจากว่าท่านอ๋องตั้งใจจะฆ่าพวกเราให้ตายเช่นนั้นข้าก็ไม่มีอะไรพูดแล้วกลับไปรอให้ข้าก็ได้
ฮึม เห็นแก่ที่ผู้เจ้าก็หนีไปไหนไม่พ้นอีกสองเดือนหากไม่ได้เห็นตั๋วเงิน ก็จะนำทหารไปกวาดล้างรังสุนัขเจ้าใส่หัวไป
ขอรับ
เก็บข้าวของถอนค่ายไปซานตงหนึ่งวันหนึ่งราชโองการข้ารำคาญจะแย่แล้ว
ขอรับ